เอาบอล
ซื้อมาจากไหนเจ้าซื้อมาไหน
ซื้อแสงดาวจ้า
แสงดาวโอ้
อันนี้ดอยหนึงนี่ดอยหนึงนี่ ซื้อเขาบอกว่าซื้อ ซื้อซอยคนแน่อายมาแต่ไทยบอกมาแต่
แม่นมาแต่ไทย ครับมาหอดแล้วครับวัดภูสะเหล่าครับนี่ ไผมาตรงมาไหว้พระอยู่นี่ครับนี่พี่น้อง ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้ววัดภูสะเหล่าครับนี่ นี่ครับ จุดชมวิวครับจุดท้ายหลวงครับนี่ คอยฮักผู้สะเหล่า โอ้นี่ครับบรรยากาศของเมืองปากเซ่ครับข้างล่างครับ เฮ้ย เอาตัวได้ไหม ฮะ โอ้ ตัวได้ตัวได้สี่ตัวได้สี่ ครับสวัสดี ตอนเสาร์ มื้อที่สามอยู่บ้านพ่อเฒ่าครับนี่ ของแม่อายแล้วเสียวเมื่อ เออ วันนี้ก็เสียออกเมื่อนะครับวันนี้กินข้าวกินปลาแล้วเสียออกเมื่อ น้องฝนเราก็ หยุดประจำตำแหน่งครัวคือเก่า
แม่เฮือนแม่ซาอันนี้
อืม เราก็นี่แหละตำแหน่งเรานี้
บอนเก่าบอนเดิม
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ ตะเด็ก เตอ
เขียน
เปิดเปิดน้ำเนี่ย แต่หนึ่งเปิดน้ำไหมนั่น
ตัวดุม
ตัวลุมตัวลุมทั้งพี่ทั้งพี่ ทั้งพี่อันน่ะเออ เออโอ้แน่นอนด้วย หาเงินเลี้ยงเนาะ หาเงินเลี้ยงเนาะยัง อ่า โอ้
ป่าป่า หนึ่งป่า
ใส่ หนึ่งหนู
หนึ่งเขา
เทศเทศยังไงอ่ะเดี๋ยว นั่นเนี่ย
ปน
ประแดกประแดก
ประแดกบู
เอาแล้วอีกฟักอย่างไร
เรายังค่ะอายุเรายังทำเหตุเสียเองเนาะ เจียวประแดกตอนน่ะ
หายสิเมื่อนี่เป็นคุณซึ่งในหายสิเมื่อนี่
ก็จะสีนี่แหละ
บอกอายอายเขาสิเมื่อ อายเขาสิเมื่อเด้เขาซื้อ
ก็คิดว่าอันนี้
ก็เป็นเสาๆจังไหนก็เป็นเสา
แม่นแต่ว่า
อืม
แต่ก็จะสี
เริ่มตื่นใหม่ว่าเป็นเสาๆเนาะ
เป็นน้ำหิวนอน
ว้าว
หิวนอนได้
โมเมนต์กินหอดอายครับตัว
อันนั้นก็มีส่วน
เอาก็จะเปิดตัว
น่ะมันบอกออกสมอง เปิด
เปิดเอาขึ้นมาดิ มันเป็นยังไงเหลี่ยครับมันมันมะเร็งเอาดิ
มังหน้าเด้อโอ้ต้มมังหน้าเรื่องมาหนึ่งมังหน้า ข้าวเอาไว้
เออใจเย็นๆเสื้อคนนี้
เอาเสียเอาเสียเสือเสียกาแฟ
นี่ไม่ว่าจะมาหาวันนี้
ทีมงานแม่ครัวเฮาก็ เร่งมือนะครับนี่ อ่านสับ
เต้แบบว่า เนี่ยมันกดบริการกินที่ไหนเลย เนี่ยเต้
น้องแก้วบันหน้าบันไลไหม
บันได
แก้วบันไลครับดิ
หน้าก็ได้ของอยู่ตาหน้า ทั้งหน้าทั้งไรบอลเดียว
จริงจีมันหรอกกู
ใหญ่
เฮ็ดยังเมนูนี่ปลากับ
หนึ่ง
ปนปลา
ปนปลา
ปลาเข็ง
บอก
ปนปลาเข็งเด้อพี่น้องเด้อเมื่อกี้ขาวสาวน้ำกันเด้อ
เองมันบอก
ขาวสาวของเฮากับแม่ปนปลานี่แหละ อาหารบ้านๆพื้นบ้านแบบธรรมชาติ
ครับ
มันต้มหอย
ลูกลูกสาวประเทศนี้ลูกสาวเพิ่นนี่
มี เสียเครื่องประแดก
มาอะไรก็มีแต่เหล่าเนี่ยเฮ็ดให้กินอยู่นี่
นี่แหละมันจะเล่าที่กัน จะลองเบิ่ง
แม่นี่นั่งขากินแม่
แม่อันนี้มันจะลองเบิ่ง
ฝ่าตำฝ่าตำ
ตำจะไล่ข่อยนึงตำแล้วตะล่นแล้วแต่ข่อยเอากลางมันออกข่อยอยากเล่าหยำกลาง
อืมจัดการค่าข้อ
แม่น
โอ้ย
คือว่าเรากินอยู่
ไอ้มีหม่นอยู่
ว่าเราบึกกินปลา
มีหมดอยู่ซะบ่
หมกินเสียนี่
แล้วว่าเราว่าเรากิน
กินไหล
ตัว
แบบ
เอาแล้วเราลงหัวไว้บ่ได้กินหัวกินเขาก็
มันกินอยู่ไส
เวลาเรากินปุ่นเราใส่น้ำปลา
บนแต่ว่าน้ำปลา
เออ
บนน้ำปลา
ถามมึงดิมันกินอยู่บนสะบเด็ก
โอ้เท้าเท้า
เออกินหนึ่งปลาเลยอยู่
ปูนเขียโอ้โอ้ใส่
ทีมงานเราก็
ใส่กระจ้อง
หาถูกกูบาปดู
โอ้ลำล่ากันลำล่ากันแล้วพี่น้องนี่ รถขึ้นล่ากันแล้ว
นั่นนี่
เตรียมพร้อม
ได้คอยน้ำนี่ เมื่อวานเนี่ย
เออ
กลับบ้านกลับซองบ้านคือเมื่อนอนอะไร
ไปโรด ไปโรดสิไปยาม ไปโรดสิไปยามเนาะ ไปโรดสิไปยามเนาะ
บรรยากาศตอน
ไอ้ของ แจกของแจกของทีเดียวพี่น้องงานแจกของ
ก่อนก็บ่ได้
เออ
พนักงานตาย
เอาเป็นตาบัดเดียวเป็นตาพอดีตายแล้วเป็นตาพอเดียว เออ ขอบคุณค่ะ
แต่ตีก็ใส่ก่อนนะมันมันไม่ได้แค่
เออ
ถ่ายรูปเนี่ยเฮ้ย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเออเออนะเออ
ฝรั่ง
เออ
โอ้ย
บัดกูเห็นอีนี้กูบอกถ่ายรูปบัดที่แตกเราถ่ายไปเลย
เดี๋ยวเจ้าถือเนี่ยให้ข้าเจ้าก็จะไปลง
เออ
เอาเลยไปอ่ะ
ว่าแล้วเขาใส่มือเขาไม่แห้งเขาว่าเช็ดก็ได้ใส่ไม่แห้ง
เออ
สายมันสามร้อย สายธรรมดาดิ มาสามหมื่น
ต้องเรียกกันหลาย
หลายนะเว้ย
โอ้ยยีนางนั่นน่ะ บายบายละ
เดี๋ยวบ้านหมดหลังไปเยอะนะ สำหรับผมลูก
ไปใส่เลยนะเออ โอ้ ไปส่ง เออ เบิ่ง เบิ่งบรรยากาศครับนี่ยามมื้อเช้า ตามคนหนักคนหยังแน่นอนนะอ่าแน่นอนนะ
เนี่ยนึกว่าจะโจ๊กกันเลยนึกว่าจะโจ๊กกันเลยอ้าวแม่เกิด
โอ้ย
ไปดินตลาดกัน
เออ
มาหอดมาหอดตลาดแล้ว
เออ
แก้วบ้านไร่ คุยกันอยู่ว่าในรถ
เนี่ยนอนวินหัวอยู่กันวินหัว
ไผ่
เอาเงินไป
โอ้ยกูว่าแต่ตัว
เอาเงินมาเพิ่น ไปซื้อของเอ็มร้อยเอ็ม
ตอนนี้มาหอดตลาดดอนตลาดนะพี่น้อง ลงแท็กซี่ลงไปเขาบ่ดอก
เฮ้ย
ที่จากขวดเราเนี่ยโอ้
เอาดีกูเอา เอาโตนะ
อะไรพอ เอาอย่าง
เหลือเงินไทยมาหาร้อย
ฮะ บ่เสียวอีหยัง
เอ็มร้อยเอ็มเล่คาราบาวจะคนรับมา
บ่
คาราบาว
เออแล้วเอาตังไทยมานำ
เนี่ยเอาไป
ถ้าไปซื้อมึง
ซื้ออย่าง
จะขวดก็
ซื้ออย่าง
ซื้อน้ำพวกกันคาราบาวพวกเอ็มร้อยนะ ไปไป เอาแพ็คหนึงกันไหน ซื้ออยู่นี่เลย
หาซื้อใส่
นี่แล้วเข้าใครตัว
มันบ่เย็นเอาเย็น
เอาแบบเย็นเขามีอยู่บ่สิบขวด
ตัวเย็น อยู่หลัง
ไปที่ไหน นี่คือบรรยากาศอยู่อยู่ที่ตลาดดอนตลาดครับ มันบ่แม่นตลาดนัดเด้อเนาะ
ตอนสวยเลยว่าไม่ตอนเช้าเลยตอนสวย
เออแต่ว่าก็พอมีคนอยู่ดอก สาวมันขาย ขายกระเทียม
ขายกับเขา แล้วขายกับเขา
นี่เราได้น้องแก้วภาพ มาเป็นไก่เด้อครับนี่ อ๋ออันอันแสดงว่าบ่มีตู้บ่
เดี๋ยวยัง ป้าเอาแน่นะป้า
เอาบ่เอาอย่างเอาอย่าง เอาอย่าง เอาอยู่เหรอ
เอาอยู่เอาอยู่เอาเอาเอ็มร้อยอะ นั่นเห็นอยู่บ่ทั้งเทิงอะ
เจ็ดขวด
เอามาสิบขวด อ่ะ
ส้มปั้นก็มี
คุณเอ้ย่างแถวนี้บ่ คุณ คุณคุณคุณ เดี๋ยวได้ผ้ายางไปหรอกได้ผ้ายางไปนี่ เออ เอาน้องแก้วเขาเอา มันครบเด้อสิบขวดเด้อ
ครบจังแน่
ตัวจะเอาน้ำยังเอาตัวน่ะ ฮะ ตัวจะเอาน้ำยังน่ะ ครับมาร้านน้องเพิ่นนึงเก่าแล้วครับนี่
แซ่บสันเดชแซ่บ
เอ อ
แซ่บ
เอาใส่จอกให้นะจอกให้นะ
ใส่อยู่
ขวดเท่าไหร่ล่ะ ฮะถามขวดเท่าไหร่ ห้าพันนี่ถือแค่
จ้า สิบหาใดบ่แม่นหาพัน หาพันเอาสามบาทได้เหรอ พิเศษ รถไถ
อิหยัง
สามบาทกับสิบสองพัน ค่าคุณสิบหา
เอาไปซ่าวะน่ะ
ได้ไม่ยังก็ได้
เออ มีแหลกเงินไทยวะอยู่นี่
นี่เด็กคนไหนอะ
ฮะ แลกเงินไทยเลย
เหล็กเหล็กได้บ่
ห้าแสน มันมีอยู่นี่ห้าแสนนี่
หาแสนกีบ
แม่น
จะจะเจ้ากีบแลกบาทเหรอ
เออมีอยู่บ่
จะสิแลกบ่ เอาบ่แลก
บ่แลก
มีแต่บาทแลกกีบ
เออโอเคโอเคเอา ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
นี่หันครับ
ฮะ
ทางหันบ่อยนี่
อ๋อโอเคครับไป ขอบใจเด้อ ไปไป แลกเงินไปให้พ่อใหญ่แล้วกิน เดี๋ยวไปแลกเงินกันนี่เนาะ ไปหาแลกเงินกันครับ
บรรยากาศตอนนี้ก็คือเดือกกุบเดือกงอกได้แล้ว
เบิ่งมัน เออ
เกี่ยม กลับแล้ววันนี้ จะได้อิหยังตืมบ่ฮู้น้ำเพิ่น ได้อีหยังล่ะผู้นี้
ยอกกับเจ้าทอกัน
เมื่อกลับบ่
ไป
ไปเฮากลับ
ให้เพิ่นเลือกนะเพิ่นได้ของแล้วแหละ
เนี่ย
มาพี่บ่
ข้างพูนข้างหันซอยได้
อืม
ไปไปเลี้ยวไกล
ไปท่านกลับไปรถนะครับเดี๋ยวต่อไปต้องเดินทางไปวัดพูดสะเหลาอีกพี่น้อง เดินทางอีกยาวไกลครับ
ไปอยู่สมองที่จะมาเราบ่จะบ่ปัง
ไผ่ว่ะ
อันง่าย เดี๋ยวอยู่ไหนเห็น
เดี๋ยว เดี๋ยวไปซื้อโดนัทซอยผู้สาวเพิ่นก่อนเออ
สามสิบสี่สิบ
สาว
ไร
อันอันอันห้องเพิ่นจักบาทเนาะเพิ่นว่ามั้งหั่น
นี่ไม่เอา
เศร้าบาท
ฮะ
ก็เนี่ยละ
นี่เพิ่นเอามันนี่ใบนี้มาให้
อันนี้เศร้าพัน ข่อยทงหนึ่งหันเศร้าบาทกับสิบพันเออสองทงหันเศร้าพัน
เพิ่นเอาจักถุงหั่นนี่
น่าเอาสอง
รอก่อนก็จ่ายแล้ว
แล้วจ่ายแล้วพอดีแล้วเขาจะซื้อเพิ่มจะเอาเพิ่ม
เอาเอาใจตัวนี้ก็สั่นนี่
เอาจ่ายตอนนี้บ่
ใจตัวนี้แหละ โอ้ย โอ้ย
เรียบร้อยลูก
เอาตั้งคนเป็นหลักโคตรเลย
ลูกลูก
สองสองว่าจ้ะ
ลูก
เอางอบนี่ล่ะ
เรียบร้อย
ฮะ
งอบไปให้ผู้ใหญ่บ้านตั้งบาท
มันเก่าแห้งนะเขาว่าหาหมอบหรอ
เออโอ้ยเราถอดออกแข้งงามหมดนะ
โอ้แปลมันเก่าแล้วมันจะซื้อใหม่ที่โดยเก่าก็เอา
เก่าเอา
บาทเอาเงินให้เราที่หรอ
เอาเงินให้เขาไหมล่ะ
บาทค่ะโอ้
คิดเอาน่ะ
เอาแมนได้ไหม
ฮะ
มันถือจะสามสิบห้าพันพุ่นน่ะมันตกอยู่
เอาเงินเอาของเจ้าเงินทอ่นเงินทอน
นี เอาเอาตาข้าวหมวกน้ำลายให้ผู้ใหญ่บ้าน
เท่าไหร่เท่าไหร่
มันเก่าแห้งเขาจะซื้อใหม่ข่อยก็
บอกแล้วจากไรตัวนี้เท่าไหร่
เออเราจากไรตัวนี้เออยังไรยังไรก็เก่า
สิบพันสามพัน
สี่สิบพัน
เอ่อ สามสิบพัน สี่สิบพันโอเคนี่สี่สิบพันนะ
สี่สิบพันนะ
แล้วบ้านนี่บ้านนี่เอาคนพ่อ
ขอบคุณค่ะอ้าวคุณหมอ
คนก็หลายล้านอยู่
เมาขอเบิร์ดซะเมาขอเบิร์ดซะนี่ดอยหนึ่งเนี่ย
หลายล้านบาท
บ่เมื่อไปแล้วนะหลายล้าน
อ้าย เมาขอซะนี่
โอ้ยพ่อใหญ่พ่อใหญ่
เมาขอซะให้มันเบิร์ดนี่ดอยเดียวนี่
ได้และบ่ละ
นี่ยี่สิบบาท สี่สิบบาท
เป็นไรไป
โดยกระเป๋าแซ่บๆสามสิบบาท
ไปเดี๋ยวจะเป็นคน
เป๋าไปเลยนะ
ยาย
สองเก้าสี่สิบหกสิบ
ถามหาอัน น่ะกะ
แปดสิบ
อีหยังจะว่ากะทิ
อืม อันนี้
นี่
นี่บ่
ร้อยหนึ่งค่ะ
ละฮะ นี่ละฮะขอบ่เห็นนะ
บ้านนี้ที่เหลือ
ที่เรือบ่ที่เรือ
ขวดหน่อยเด้มีแต่ขวดใหญ่นั่น
จะสิเมาขอบ่
คนหน่อยตัว
พอใหญ่คนรอ
บ่แม่นขวดหน่อยจะเป็นข้อหน่อยๆแล้วเรียว
เมา เอาจังคนนี่เอาบ้าน
ซื้อมาจากไหนเจ้าซื้อมาไหน
ขอซื้อแสงดาวจ้า
แสงดาวโอ้
อันนี้ร้อยหนึ่งนี่ร้อยหนึ่งเนี่ย ทั้งหมด
ซื้อเขาบอกให้ซื้อซอยกาย
ซื้อซอยขอแน่อายมาแต่ไทยบ่มาแต่
แม่นมาแต่ไทย
เมื่อวานเอา
เออ
แม่น
สิซื้ออยู่บ่ล่ะสิซื้อซอยเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
แม่นเมิดบ่อายอาย
คอยคอยบ่ให้เขาเห็นหน้าเจ้าดอกคอยเบอร์ไว้เออเขาบ่ฮู้หรอก
สัญญาเนี่ย
เออ
อืมเป็นยังไง
เออ
โอ้ยคนสปอนเซอร์ขอบคุณได้หลายหน่อย
เออ
ฮะกำไรสองพันกีบต่อทงกำไรห้าบาทต่อทง ห้าบาทต่อทงกำไรถูกค่ะพี่พอ โอ้ยห้าบาท
แถมมาแถม
ไม่พอไหวแถมไปดิเอาใหม่
ให้หาเมืองให้หาเมืองไปหาเมือง
ขอบคุณนะคะที่ถือซอยโอ้ยจะเป็นใจดีเลยก็ตั้งแต่ขายละอ่ะ
คุบก็เอา
กุ๊บเป็นอันนั้น
สวยเนาะ
กุ๊บเก่าก็เอาขอบใจเด้อเลยซื้อกุ๊บใหม่ให้
เออ
เอาแห้งอีแดะ
เขาเขาเขาผู้สาว
เขาเขาคือว่าพด
เอาของเก่าบ่
จับไปต้นได้ล่ะจับไปต้น
เขาก็ดูราคาอะไรราคาเต็มอยู่ก็เลยโดนตีราคามันแถมเขารู้ใหม่ก็ทงหนึ่ง
ยันนี่จำไปต้น
ราคาของเก่าเนาะ
ที่มาเปลี่ยน
เออ
อุบล
ของเก่าก็แถมรู้อีกทงหนึ่งอ่ะ
พ่อใหญ่คนรออาแถมก็ได้จ้ะ
น่า
คนรอ
มึงมึงมึงได้ถุงแถมมึง
เอาเบอร์แถมเหรอ
เอาถุงนี่ละ
เออ
ไปหาจับใหม่จับมือเพิ่นเนี่ยมัน
ไอ้เพิ่นเจ้าได้พ่อได้เพิ่นมีแห้ง
เออแม่ต่ออยู่แล้วนะ
เฮ้ยบ้านนี้จะบอกเกือบเจ้าละ มันมีแต่
เจ้า
พัดทิ้งไปแล้ว
นายสื่อว่าเอง
เอาไว้บ้าน
เอาใหม่อีกเนาะ
จักถุงลายอยู่หัน
สี่สิบหกสิบ
เบาหน่วงหัวมวนครับผู้สาวเพิ่นขามาขายขนมครับพี่น้อง
นี่ร้อยหนึ่งนี่แล้ว
นี่ครับมาหอดแล้วครับ วัดภูสะเหล่าครับนี่ ใครมาก็ต้องมาไหว้พระอยู่นี่ครับนี่พี่น้อง ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้ววัดภูสะเหล่าครับนี่ ไปไหว้พระก่อนที่อาจารย์ ท่านหนึ่ง มาตรงไหนมาไหว้ครับนี่ พระใหญ่ครับ เห็นไหมครับพี่น้องพูนเมืองปากเซ่ครับ อันนี้คือเมืองปากเซ่เนาะ นะครับ ใครบ่เคยเห็นกับเมืองเอาครับนี่ เมืองปากเซ่นี่พระใหญ่ครับนี่ พาพี่น้องมาไหว้พระอยู่นี่ครับพระใหญ่ครับวัดภูสะเหลาครับนี่ ขอพรขออนุญาตขอยังเอาเด้อ ให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแห้ง อืม ฮะน่ะสุดยอด อืม ครับ ใครอยากเสี่ยงเซียมซี่ก็มีนะครับเด้อใครอยากสั่นอยาก อยากวัดดวงอยากสั่นก็สั่นได้เด้อนี่ อยู่นี่ก็จะมีพระ พระเพิ่นมาตั้งไว้ ไว้เป็นร้อยองค์เลยพี่น้องนี่ ความหลาย คนครับของน้ำให้ ซ่อมแซมเอาครับนี่ เพิ่นทาสีใหม่ครับเด้อครับนี่ ครับทีมงาน นี่ครับ จุดชมวิวครับจุดถ่ายรูปครับนี่ คอยฮักผู้สะเหลา โอ้นี่ครับบรรยากาศของเมืองปากเซ่ครับข้างล่างครับนะ นี่คือสะพานข้ามครับสะพาน เอ่อลาวญี่ปุ่นครับตัวนี้ ข้ามไปเมืองปากเซ่ครับนี่ ฮะ บ่แดดบ่แดดดอกนี่แหละ ครับสะพานลาวญี่ปุ่นแล้วก็เดี๋ยวเมืองปากเซ่ครับทางหน้าครับเนี่ย
อ่าจุดนี้เย็นดี
มีขังนึง อ่าเฮ็ดน้ำมนต์เด้อเด้อ ชยันโตโพธิยังมูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวัง วิชโยโหตุชยสุชยมังคะเลปาราจิตปัลลังเกปิเตปทาทิโปคาเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง โตธัมโม ตัง สุมังคลังสุปาปาตังสุยิทิตังสุขโนสุโมโหโตจาสุยิสังพมจารีสุปถาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปถาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปถาคินานิกัตตวานาพันตเทปถาคิเน นะ อาเสคาถา มันหายเลย คาถา ที่ไหลขายมัน อืมนะ อืมอืม อืม อืม อ่า เอออยู่ดีมีแห้ง เดินทางปลอดภัย ได้ขายมัน อ่ะเราจะเดินทางกลับเลยพี่น้อง หลังจากที่เราไปไหว้พระมายังแล้วเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่หน้าด่านครับวันนี้ครับ พูดแล้วไปทานะ อ่ามาหอดด่านแล้วพี่น้องสิออกเมื่อแล้วครับบ้านนี้ อัน พญาเซียนแล้ว
นายนี่นะผู้อยู่เนาะ
อ้าว คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับฮ้อนแดดหลายพี่น้องแขนสั่นหมดอะ